สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้ มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ ในตอนนี้ว่า อนาคตสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎเร็วๆนี้เป็นยังไงบ้างไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีกรกฎคะ สัญญาณใบแรกเลย อนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นนี่เป็นสัญญาณของ spiritual message นะคะ คุณกำลังอยู่ในช่วงห้วงเวลาของ Great Wisdom เหมือนว่า เห็นไหมคะว่า เหมือนความออร่า ความเปล่งประกาย คุณจะมีความรู้สึกของพลังงาน ความรู้สึกของ อารมณ์ดี ความรู้สึกของ เติบโต เหมือนความร้อนแรงพลังงานของคุณถูกกระตุ้นกระบวนการของการเปลี่ยนแปลงพลังงานในตัวตนคุณ คุณจะกระฉับกระเฉง คุณจะมีความสุข คุณจะรู้สึกว่าโฟลว์รู้สึกว่าฟรีกับตัวเองมากๆเลย และเหมือนกับว่า ใจเย็นๆนะผ่อนคลายให้กับตัวเอง slow down นะคะ แล้วก็เคลียร์อะไรบางอย่างที่เป็น toxic ออกไป มั่นใจในหนทางที่คุณกำลังเดิน มั่นใจในสิ่งที่คุณทำให้คุณมีความสุข มั่นใจในสิ่งที่เป็นสิ่งที่พิเศษในตัวตนของคุณนะ เพราะว่าคุณคู่ควรมีค่ากับความสำเร็จ แล้วก็ความสุขการเปลี่ยนแปลง จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้น จะมีข่าวดีครั้งใหญ่เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนค่ะ ชาวราศีกรกฎ ทีนี้มาดูไพ่สำรับนี้นะคะ สิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎทุกคน แป๊บนึงนะคะ ใบแรกเลย 6 ดาบนะคะ แล้วก็ใบที่ 2 เกิดเรื่องราวของ The Star คุณกำลังสะท้อนถึงความงดงามในตัวเอง ไม่ว่าคุณกำลังตัดสินใจยังไง ไม่ว่าคุณกำลังเจออะไรอยู่ คุณกำลังสะท้อนถึงแสงสว่างสิ่งใหม่ๆของตัวเอง เห็นไหมคะ เหมือนทุกอย่างเปิด นะคะ เปิดทิศทางให้คุณได้ก้าวไปด้วยความสุขคุณอย่างลื่นไหล คุณจะโชคดี คุณจะรู้สึกว่าพลังงานของคุณโฟลว์และฟรีมากๆ เวลาที่เรารู้สึกหนักหนักหนักอึ้งลังเล มันคือ สิ่งที่เราต้องถอนตัวกลับมา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกว่า โห มันคือความสุขของคุณอะ มันคือสิ่งที่ถูกต้อง มันคือสิ่งที่ใช่ของคุณ นั่นแหละคุณกำลังผ่านพ้นวิกฤตจาก สิ่งที่คุณเจอ เพื่อเติบโตในสิ่งใหม่ เพื่อแสงสว่าง เพื่อความเปล่งประกาย ในทิศทางใหม่ๆของชีวิต ด้วยความสุขความสำเร็จของชีวิต สิ่งใดที่คุณติดอยู่ สิ่งนั้นกำลังจะถูกฟื้นฟู เกิดการเติบโตเกิดขึ้น คุณกำลังเผชิญกับ ว้าว 1 เหรียญ คุณกำลังเผชิญกับความฝันอันยิ่งใหญ่ของคุณ โอกาสใหญ่มากๆกำลังจะเข้ามาหาคุณ จะมี โบนัสนะคะ ครั้งใหญ่เกิดขึ้นกับคุณโบนัสของชีวิต ความสุขของชีวิต ความสำเร็จของชีวิต เงินที่จะมางานที่จะมานะคะ คำตอบที่น่าทึ่งที่วิเศษที่สุดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เหมือนคุณกำลังได้รับทรัพย์ได้รับโอกาสได้รับเรื่องราวหรือโอกาสบางอย่างที่เข้ามาหาคุณแบบ ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นไม่น่าเชื่อว่าจะมีสิ่งนี้อยู่เพราะว่าคุณกำลังเดินไปรับสิ่งนั้น8ถ้วย คุณกำลังอยู่ในห้วงช่วงเวลาของการตัดสินใจที่ทำให้ชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลง และเชื่อว่าคุณกำลังค้นหาความสุขของตัวคุณเอง คุณกำลังจัดเรียงชีวิตใหม่เห็นไหมคะ จัดลำดับบางอย่างที่คุณรอเหมือนคุณกำลังค้นหาสิ่งที่คุณรอคอย เช่นถ้าเป็นคนโสดคุณจะเจอเนื้อคู่ ที่งดงามมากเนื้อคู่ที่เป็นคนดีมากเป็นเนื้อคู่แท้ของคุณจริงๆเป็นรักแท้ของคุณจริงๆหรือคุณกำลังออกไปจากอะไรที่เป็นการงานที่รู้สึกน่าเบื่อเหลือเกินนะคะมันก็ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้งานใหม่ The Sun สวยงามมากได้งานใหม่ได้จ็อบใหม่หรือว่าทำในสิ่งที่แตกต่าง หรือ นี่คือสัญญาณของ The Sun ที่กำลังบอกว่าตอนนี้เวลานี้คุณกำลังสะท้อนถึงพลังของ The Sun คุณจะได้ทำสิ่งที่แตกต่างของชีวิตหรือถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ออกไปจากอะไรที่เก่าๆเดิมๆของชีวิตเพื่อก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลงหรือทำสิ่งใหม่ มองเห็นสิ่งใหม่มองเห็นไอเดียตัวเองใหม่ เช่นอาจจะ ได้งาน ใหม่ที่ไม่ใช่งานที่คุณเคยทำมาก่อนนะคะอาจจะเป็นงานออนไลน์งานจ็อบอื่นจ็อบเสริมก็ได้เช่นกันมันคือเส้นทางชีวิตใหม่ของคุณหมดเลยเพราะนั้นคุณจะมองเห็นอะไรที่เป็นโอกาสที่เยอะมากๆที่เข้ามาหาคุณที่มันน่าทึ่งที่มัน Amazing ที่มันเซอร์ไพรส์ที่มันเกิดแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นกับคุณคุณจะมองเห็นสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะนี่คือ The Sun จริงๆเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณค้นหา คุณจะมองเห็นสิ่งนั้นเหมือนคุณรู้อยู่แล้วอะค่ะ ว่า เนี่ยคุณเห็นเป้าหมายของคุณแล้วแล้วคุณก็เดินไปตามสัญชาตญาณของคุณ คุณเดินไปแล้วมันจะใกล้มากขึ้นใกล้มากขึ้นแล้วคุณจะเห็นจุดความสำเร็จของชีวิตของตัวเองเห็นสิ่งนั้นปรากฏใกล้มากขึ้น เหมือนคุณใกล้เข้าถึงเป้าหมายของคุณนะคะ เพราะว่า สัญชาตญาณของคุณกำลังพาคุณไป คุณมองเห็นเป้าหมายของคุณอยู่ตรงนี้ คุณเดินไปคุณแทบจะวิ่งเลยด้วยซ้ำหรือว่าคุณกำลังเดินไปอย่างมีความสุขและสบายใจเพราะคุณเห็นแล้วว่าความสำเร็จของคุณรออยู่คุณเห็นเงินก้อนนั้นคุณเห็นงานสิ่งนั้นคุณเห็นวันนั้นที่กำลังจะมาถึงคุณ สวยงามมากชาวราศีกรกฎนะคะราชินีถ้วยคือพลังงานของน้ำคุณกำลังเชื่อในความฝันของคุณเชื่อในแรงบันดาลใจของคุณเชื่อในสัญชาตญาณของคุณ แม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในระหว่างการเดินทางแม้ว่าจะเกิดอะไรที่เป็น toxic ก็ตามคุณเคลียร์ตัวเองแล้วคุณออกมาจากสิ่งนั้น คุณจะไม่เจออะไรที่เป็นเหตุการณ์ที่ซ้ำรอย เพราะคุณกำลังเชื่อในหัวใจตัวเอง คุณกำลังปกป้องตัวเอง The Chariot คุณกำลังปกป้องความสำเร็จ ของตัวเอง คุณจะเจอความสำเร็จครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะได้รับคำตอบข่าวดีมากๆ และความสำเร็จที่งดงามมากๆกำลังจะเกิดขึ้น ข่าวดีมากกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Judgment ผลลัพธ์ที่คุณทำไว้กำลังเกิดขึ้น นะคะ เหมือนความจริงกำลังจะปรากฏ ความจริงในสิ่งที่เป็นผลลัพธ์แห่งการกระทำ เหมือนหนีไม่พ้นของผลลัพธ์แห่งการกระทำที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณจะได้ยิน คุณจะได้รับรู้ คุณจะได้เห็น คุณจะได้พิสูจน์ กับตาตัวเอง ได้ยินด้วยตัวเอง ว่าสิ่งที่คุณรอนั้นคือเรื่องของอะไร และเชื่อว่าคุณรู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Judgment เกิดขึ้น หรือพลังงานของอะไรสถานการณ์บางอย่าง กำลังเกิดขึ้นกับคุณอีกครั้ง และเชื่อว่า คุณกำลังได้ตัดสินใจในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข และคุณกำลังตัดสินใจรับโอกาสนั้นนั่นเอง อาจจะมีโอกาสที่คุณรอจังหวะนั้นอยู่เพื่อที่จะ take action กับสิ่งนั้น เพื่อที่จะตัดสินใจหรือว่าทำสิ่งนั้น คุณกำลังกระตุ้นพลังงานของตัวเอง คุณกำลังกระตุ้นพลังงานของตัวเองไปสู่ความสำเร็จ success ของชีวิต ราชินีเหรียญ คุณกำลังโฟกัสการงานของคุณกับการเงินคุณที่กำลังจะเติบโตนะคะ นี่คือเสถียรภาพในด้านของการเงิน successful ความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นสวยงามมากๆ ราชินีเหรียญปิดท้ายนะคะ เหมือนกับว่า สิ่งใหม่นี้จะทำให้คุณได้งานใหม่นะคะ เงินที่เพิ่มมากขึ้น ได้จ็อบใหม่ ได้ตำแหน่งใหม่ หรือว่าได้สู่ในทิศทางของความสำเร็จในทิศทางที่คุณวางแผนเอาไว้นั่นเอง เป้าหมายสู่ความสำเร็จจริงๆค่ะ ชาวราศีกรกฎ ราชินีไม้เท้า คุณมั่นใจในตัวเองนะคะ คุณมั่นใจว่าคุณจะประสบความสำเร็จ คุณมั่นใจว่าอะไรกำลังจะมาหาคุณ 7 4 ดาบเกิดขึ้นนะคะ 7 ดาบ อ๋อ อันนี้ 5 ดาบ ขออภัยค่ะ 5 ดาบกับ 4 ดาบนะคะ คุณรู้ว่า คุณมั่นใจในตัวเองสูงมากราชินีไม้เท้า คุณมั่นใจได้ความท้าทายสิ่งใหม่ๆที่คุณรอนะคะ 10 เหรียญเงินก้อนใหญ่กำลังจะมา ความเจริญรุ่งเรือง การเติบโตของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะคุณทำงานอย่างหนัก คุณทุ่มเทอย่างหนักมากๆ และคุณรู้ว่าคุณจะทำสิ่งนั้นได้ดีมากมากๆเวลาที่คุณเป็นตัวของตัวเอง นี่คือทรัพย์สิน นี่คือการเงิน นี่คือความรัก นี่คือความเจริญรุ่งเรือง ความสำเร็จ เพราะคุณรออย่างมีคุณค่ามากๆนะคะ การวางแผนสำคัญมาก ในเป้าหมายของคุณ แล้วก็อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่าย ถ้าคุณจะเริ่มต้นที่จะทำลงทุนอะไรในด้านอื่นๆนะคะ New Job New Career งานใหม่ จ็อบใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Career หน้าที่การงานตำแหน่งหน้าที่การงานที่กำลังจะเป็นก้าวใหม่สู่ความสำเร็จใน ระดับของผู้นำหรือว่าในเรื่องของการเงินที่กำลังจะทำให้คุณมีเสถียรภาพในด้านของการเงินที่ดีกว่า Success ค่ะ ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น ทรัพย์สินเงินและทรัพย์สินกำลังเดินทางมาอยู่ตรงหน้าคุณสวยงามมากๆกับเรือนะคะ Forgiveness ให้อภัยตัวเอง ขอบคุณตัวคุณเองคุณมาไกลมากๆแล้ว สมาธิสติจะนำคำตอบมาให้ If you believe ถ้าคุณเชื่อ ฟังเสียงสัญชาตญาณของคุณอย่างที่บอกไป แล้วก็ say yes วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ